เผ็ดอะ สตอเหม็นๆ ก็มีนะคะทุกคน เผ็ดสำลัก ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไร มาเด้อ คน กินไม่สุภาพยังไงขออภัยด้วยจ้ะเด้อ
ก่อนจะพาแซ่บนะจ๊ะ จะพาทำยำแซลมอนกันก่อนจ้า ก็จะมีพริกแห้ง พริกสดตำแบบหยาบๆ ก็ใส่น้ำปลาร้า ผงนัว น้ำปลา น้ำตาลเชื่อมนะคะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศลงไป ถั่วฝักยาว ถั่วแดงนะจ๊ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ใส่แซลมอนสดๆ ลงไปเลยนะจ๊ะ แซลมอนเส้นจ้า เติมความอร่อยหอมๆ เหม็นๆ ด้วยสตอไปด้วยลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า เห็นไหม น่าทานไหมคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะทุกคน ตาเอ กราบจุงกะสวัสดีแม่ออกบองโปนกรุบกรุบគ្នា เจลเอาสนุกสุขสบายเนอะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คน สุขสบายดีกันทุกๆ คนนะคะ Bonjour à tous, comment allez-vous? Pour moi, ça va très bien. พบกับช่องสาวตาพาแซ่บ in France วันนี้สาวตาพาแซ่บ ยำแซลมอนเส้นจ้า ใส่สตอเหม็นๆ หอมๆ ทั้งเหม็นทั้งหอม แล้วแต่คนชอบเด้อจ้าเด้อ มาจ้า แซ่บๆ กับสาวตาจ้า Aujourd'hui, je vous présente, je mange mon plat, c'est salade de saumon cru. Oh là là, c'est trop bon ça. Viens manger avec moi, viens. เอาละค่ะ ผักที่จะมีกินแกล้มด้วยในวันนี้นะคะ วันนี้มี radis จ้า radis ผักสลัดจ้า Et pour manger avec, il y a radis, radis, voilà, salade verte, citron มะนาวจ้า ขออภัยเด้อจ้า ถ้าสาวตาพูดกลับไปกลับมา เพราะสาวตาต้องพูดภาษาท้องถิ่น ภาษาฝรั่งเศสด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าสาวตาก็มี FC คนฝรั่งเศสเหมือนกันเด้อจ้าเด้อ อย่าว่าสาวตาเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ <laughs> ดอกอาร์ติโชกค่ะทุกคน ท่านผู้ชม นี่คือดอกอาร์ติโชกนะคะ Et des fleurs d'artichaut, je mange cru comme ça. แล้วก็แตงกวาจ้า มาหลบอยู่นี่นะจ๊ะ แตงกวาด้วย Et concombre, concombre, voilà. แล้วก็มีเส้นขนมจีนแก้เผ็ดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ Vermicelle de riz avec. C'est trop bon cela. Viens, mes amis, manger avec moi. มาเด้อแม่เอาบองโอนโหบพองยมจะไงนะแซ่บๆจ้ามาจ้าได้หลายภาษาเลยเนาะสาวตาเนาะดูสิคะน้ำยำยั่วๆนัวๆเลยเห็นไหมคะทุกคนใส่ถั่วด้วยนะคะใส่ถั่วด้วย ดูนัวมากเลยจ้าอันดับแรกนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาซดน้ำยำนะจ๊ะอร่อยแซ่บปลาร้านี่นัวมากเลยเด็ดอะสตอเหม็นๆก็มีนะคะทุกคนรสแซ่บแซ่บจ้าC'est trop bon แซ่บแซ่บแซลมอนก็ฉ่ำมากๆเลยค่ะสดๆเลยจ้าทุกคนมาเด้ออนุญาตใช้มือนะคะขออนุญาตจ้าล้างมือมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อแซ่บจริงๆเลยจ้ะลืมบอกไปจ้ะมีมะเขือด้วยนะจ๊ะมะเขือจากสวนครัวน้อยๆของสาวตาจ้ามะเขือเปราะอ่อนๆเลย Et les petites aubergines que je plantais là à mon petit potager. <laughs> แซ่บจ้าไม่พูดไม่ร่ำไรแล้วกินแล้วจ้ามาเด้อโซยต่อเลยจ้ามะนาวนี่ยั่วๆเลยกับน้ำตำน้ำยำเลยจ้ะชอบมากเลยมันเข้ากันดีดีกับมะนาวเนี่ย โห เผ็ดสะท้านทรวงเลยค่ะทุกคน สตอ อันนี้ สาวตาซื้อจากร้านเอเชีย จากช่องแช่แข็งนะคะ Ça s'appelle สตอ สตอ C'est légumes thaï. Tu acheté à magasin asiatique là. Au congelé, congelé. Voilà. มีสตอต้องมีมะเขือ กันปากเหม็นจ้ะ เขือเปราะ กินตาม อันนี้ดอกอาร์ติโชก บอกแล้วเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ <coughs> เผ็ดสำลัก ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไร มาเด้อ ทุกคน โอ้โห พริก เผ็ด สำลักความเผ็ดจนล้น Vermicelle ดูดิ เส้นขนมจีนจ้ะเส้นขนมจีน ฮาล่ะล่ะ บักทั่วปีวะติ ถั่วนำถั่วนั่ง ที่ปลูกเองนั่นเลยจ้ะ กินไม่สุภาพยังไงขออภัยด้วยจ้ะเด้อ C'est excellent. อร่อยมาก สตอเหม็นๆโดนใจคักจ้ะ เหมือนหัวปลีเลยจ้ะ เนี่ย ดอกอาร์ติโชกเนี่ยเหมือนหัวปลีเลย กินกับขนมจีนแซ่บๆ ดิบๆ อย่างนี้นะ มะเขือปลอดสารพิษจ้ะ เอาเลยจ้า อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว หมดเลย เหลือแต่กากพริกตอนบักเผ็ดไหม พริกปลูกเองอะเนาะ ยังว่าแหละ <laughs> ใส่มันเข้าไป อันนี้อะผู้บ่าวอันหมู่ข่อยนะ เพื่อนสาวตาน่ะ ที่สวนเขาก็ปลูกไว้ให้เต็มเลยค่ะ พริก ของฟรีจ้ะ <laughs> ฟรีที่ไหน มันต้องเสียค่าน้ำอยู่ดีเลยจ้า ค่าน้ำ <laughs> เอาละจ้า ค่าน้ำสำหรับรดผักเนอะ <laughs> พูดขาดๆ ตอนๆ เนาะสาวตา เอาละจ้า ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุข ความเจริญ ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกๆ คนนะคะ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกๆ คนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า Au revoir, mes amis. Merci de voir regarder ma clip vidéo. S'il vous plaît, si vous aimez, appuyez le j'aime et partage et oubliez pas, abonnez-vous de ma chaîne สาวตาพาแซ่บ in French. Au revoir, bye bye.